คำเลาะ ทั่วทีป
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่จันทบุรีนะครับ จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาที่ฟาร์มนาราฟาร์มปูนิ่มนะครับ จังหวัดจันทบุรี นะฮะเป็นฟาร์มปูนิ่มที่เลี้ยงอยู่ในกระชังนะฮะ ที่เขาเลี้ยงไว้เราจะมากินปูนิ่มสดๆกันเลยนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าไปชมข้างในฟาร์ม ตามกันมาเลยครับ ตอนนี้ก็พาน้องฮ้อมาดึงกระชังนะ
ไม่ดึงแล้ว
มาน้องฮ้อมาดึงด้วยกัน ดูเนี่ยลอกตัวนี้มันจะวิ่งไปด้านหลังนะถ้าถ้าเราดึงเนี่ยปูมันจะอยู่ในกล่องสีดำนี่แหละ อ่าลองดึงค่อยๆดึงเห็นไหม มันจะเป็นร่อง เห็นปูไหมยังไงยังไงปูนิ่มเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกินสดๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องฮอจะพาเพื่อนๆกินสดๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนจะกินต้องทำยังไงเอาไปน็อกน้ำเย็น
ต่อ
เนาะ
หวานอย่างเงี้ยเนาะ
เพื่ออะไร
สดๆอ่ะ
จะได้มันสะอาด
จริงหรือเปล่า
ไม่สะอาด
นี่ไง
อ่านี่ไงอ่ะดูดูดู
ปลาปลาปลา
ดูดูนะฮะปูนิ่มนี่อยู่ในกระชัง
อุ้ย
นี่ ยังไงอันนี้หนึ่งตัวยังไม่เป็นนิ่ม
อันนี้ยังไม่นิ่มถ้านิ่มจะต้องเป็นสองตัว
ต้องสองตัว
จะหวานเนื้อเนื้ออร่อยนะ
แต่ก็ไม่รู้เนาะมันมันถึงจะเป็นสองตัวได้
หนูเห็นแล้วสองตัว
ขาวเหมือนกัน
อ้าวหนูเห็นแล้วสองตัวนี่มันหนึ่งตัวนี่
แต่ไม่ได้ปลาสองน้ำ
มาเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกินกันสดๆดีกว่า
ดี
ถ้าใครสนใจมาเที่ยวก็ลองมาแวะดูนะฮะที่ฟาร์มนารา
ค่ะ
ฟาร์มปูนิ่มจังหวัดจันทบุรี
ปล่อยให้เขาหากินเอาเอง
ไปเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าฮอปะ
จริงๆก็ต้องเอาไปฟรีซแบบเนี้ยถ้าสดๆไปทับสดๆมันก็เลยไม่
อันนี้หลังจาก แช่เย็นมาแล้ว
ครับอย่างนี้อร่อยผมว่า
ค่ะทุกคน
น็อกน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ เตรียมกินค่ะน้องฮอ
ครับ
จะล้างน้ำหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
ขอบยังไง
ยัง
<laughs> อันนี้ทำอะไรครับน้ำล้าง
ล้าง
ล้างหน่อยค่ะ
ล้าง
ไม่ต้องหั่นล้างพอกัดเลยมั้ง ใช่ใช่
เราต้องชิม
ของหนูเรากินแบบตัวสุกนู่น
อยากกินแบบตัวสุกแย่แล้ว
ตัวตุ๊กต้องไปผัด
อืมต้องไปผัดไปก่อนลูก วิธีการ
อันนี้กำลังจะกินแบบสดๆใช่ไหมอ้วน
ไม่ใช่โอ๊ยเจ็บ
จะจิ้มหรือจะเอาช้อน
มือเลยครับ
ถ้าอย่างเละๆอย่างงู้นอร่อยอย่างนั้นยังไม่สู้
นี่
อืม เริ่มตัวนู้นละลายในปากเลย
แต่งูน่ะเละเลย เขาเรียกหนูนิ่มวุ่นเลยอ่ะนู่นอ่ะ
นิ่มวุ้น
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อืม
อันนู้นกำลังวุ่นเลยค่ะ
จุ่มเลย
มาฮ้อมาเรา
ผ่าซีเลยค่ะ
อะไรอ่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ย
เด็กมันกินไม่ได้
ว้าเฮ้ยไข่นี่นะ
อืม
อยากกิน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 
อืม
กัดกินกัดกิน
ก็ไงไข่อยากกินแต่กินไม่ได้
อ่ะ จิ้มซีฟู้ด
หันมานี่
อยากกินอ่ะ
มาน้อง
พอหนูจะรอตอนนั่นก่อนลูก
อยากกินอย่างนี้
น้องฮ้อมา
โมเมนต์อยากชิม
ครั้งแรกเลยนะกินปูดิบนี่
อยากชิมอ่ะ
เออเนี่ยเราปูนิ่ม
น้ำหยิบได้เลยค่ะน้ำฟรีเลยค่ะ
ครับ
อืม
ชิมหน่อยอยากกิน
very good
อยากชิมอ่ะ
ลูก
นี่เป็นอย่างนี้อืม
รสชาติมันก็เหมือนปูเหมือนที่เราสุกนั่นแหละ
งานอยากกิน
อืม
เอาน้ำจิ้มเยอะๆเลยค่ะเอา
อืม
มาดู
อ๋อบางกล้อง
โอ้โห
น่ากลิ่น
อืม
แต่งหนูด้วย
ไม่ใช่น้ำจืดแล้ว
อ๋อคือมันไม่กระดองมันไม่เปลี่ยนละ
ค่ะ
อยากกิน
แซ่บหลาย
อืม เห็นไหม
กิน
ๆใส่
รสชาติจะ
ด้วย
ซีฟู้ด
หวานนั่นเลยเนี่ย
เผ็ด
ไม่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 
ๆน้ำลายคือน้ำลายคือน้ำลายละสิคือน้ำลายละสิอยากกิน
<laughs>
อื
อ่าต้องน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ม
นี่
หนักๆหน่อยถึงจะนั่นเข้า
อืม
กรอบนะ
อยากกิน
อยากกิน
แต่คนที่บางคนก็เอาไปทำเป็นๆเนี่ยมันเลยกว่าแล้วแม่
อือฮึ นี่ฮะตาราง รายการสินค้าของทางฟาร์มนะครับ ปูนิ่มแช่แข็ง
อ๋อมันจะเหลือ
ฟรีซแห้งสี่
อ๋อ
ไม่เหลือเลย
ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะปูนิ่มแช่แข็งฟรีซน้ำ
เขาจะไม่เหลืออะไรเลย
สามร้อยยี่สิบ
อ๋อมันลอกออกมาเป็นอย่างนี้
ออกหมด ออกหมดเลย
จับได้ไหมอ่ะ
นี่ก็จะเป็น น้ำพริกไข่ปูนะฮะอยู่ในตู้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทางร้านทำ
นี่
เนี่ยฮะ
นี่คือเป็นกล้ามเก่า
เขาก็จะถอยหลังออกหมดเลยค่ะ ค่ะ จะกรอบเนี่ยตัวจะกรอบมันเลยจะไม่มีจะไม่
นะครับหลังจากที่ทานปูนิ่มแบบสดๆไปแล้วนะฮะรสชาติก็หวานหอมอร่อยนะครับได้กลิ่นรสชาติเนื้อปูนิ่มปกติเราเคยกินแต่แบบทอดกระเทียมนะฮะ มาวันนี้พามากินที่ ฟาร์มเลยนะฮะสดๆจากจันทบุรีนะฮะนาราฟาร์มเหมือนจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องคำเลาะทั่วทีปด้วยนะฮะ
กดไลค์กดแชร์ช่องคำเลอะ
ทั่วทีป
ทั่วทีม
ด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ